แล้ววันนี้นะครับ Dream Car ก็มีชุดแต่งนะครับกันชนหน้าหลัง Type R นะครับของ CIVIC FE นะครับมาชมกันเลยครับ ตัวนี้เป็นกันชนด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับจะมีท่อนะครับปลายท่อหลอกออก 3 นะครับ หรือถ้าเกิดอนาคต ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะใส่เปลี่ยนชุดท่อกลางปลายนะครับ ออก 3 ตรงกลางก็สามารถถอดท่อหลอกออกได้ครับ เพราะว่าตรงตัวกันชนด้านหลังตรงกลางเนี่ยเขาเว้ารองรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์นะครับเจาะรูให้เรียบร้อยนะครับทำสีนะครับเป็นสีขาวมุกเหมือนสีของตัวรถเลยนะครับ ตรงนี้ครับก็มาในส่วนของด้านหน้าครับจะมีโลโก้ H แดงนะครับแล้วก็ตรงกระจังก็จะเป็นดำเงานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นดำด้านนะครับ ก็ตัดออกมาสวยงามนะครับ ตัวนี้แล้วก็อัปเกรดโคมไฟคู่หลังนะครับตัว V5 นะครับ มันจะเป็น LED นะครับ ตรงรุ่นรถนะครับ เดี๋ยวติดตั้งมาเสร็จจะหล่อเท่ขนาดไหน เดี๋ยวไปชมครับ ครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับชุดแต่งของสาย H Honda นะครับไม่ว่าจะเป็น Civic City นะครับ Dream Car Super Wheel จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ 077 289 888 ครับ ยินดีให้บริการครับ